สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูบานชื่นนะคะ ต้นนี้นะเกิดจากที่เรา <laughs> ไปซื้อเม็ดมาค่ะเป็นซองนะคะแล้วเราก็เอามาเพาะค่ะก็ ที่มัน เขาบอกว่ามันเป็นดอกซ้อนนะคะก็ ซ้อนนะแล้วก็ดอกใหญ่ลักษณะดอกลักษณะพุ่มเนี่ยก็สวยนะคะก็คือจะเป็นพุ่ม ในใหญ่น่าดูเลย เนี่ยค่ะ การเลี้ยงไม้ดอกนะคะก็คือให้โดนแสงแดดให้โดนแสงนะความใหญ่ของดอกก็ดอกใหญ่แบบนี้ค่ะ ลดก็น้ำซาวข้าวบ้างนะคะน้ำธรรมดาบ้างค่ะลดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือที่เพาะค่ะพอเพาะแล้วเราก็ปลูกตรงนี้เลยนะคะก็ ลักษณะต้นก็แข็งแรงดีนะ นี่ค่ะ ก็มาให้ดูกันนะคะว่าบานชื่นที่เราซื้อมาเป็นซองๆเนี่ยก็สวยดีนะคะก็ลองหามาปลูกกันค่ะสวัสดีค่ะ